เป็นเรื่องกระเบื้องหลังคานะ กระเบื้องหลังคาที่มันรั่วทุกแผ่นอ่ะมันรั่วทุกแผ่นเลยรั่วทุกแผ่นจริงๆนะถ้าเห็นในรูปนะครับอันนี้เห็นไหมเนี่ยเป็นรอยหยดน้ำเต็มไปหมดเลยนะเป็นรอยที่แบบน้ำหยดๆเนี่ย ดูหลังคามันรั่วไหมมันก็ไม่ได้รั่วนะไม่ได้มีรูอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกนะวันก่อนเนี่ยแปเนี่ยนะควรจะวางตั้งเห็นไหมถ้าใครได้ดูไลฟ์นะไปดูได้ในแอปแดงแล้วกันนะมันตอนมันยาวนะครับเนี่ยทำไมมันถึงต้องวางตั้งเห็นไหมเขาก็ใช้แปเนี่ยตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆแล้วมันก็แข็งเลยไม่แอ่นไม่อะไรทั้งนั้นนะครับแต่ตัวที่วันนั้นเราเอามาคุยกันเนี่ยคือเขาวางนอนนะอาจจะยิงแปง่ายยิงกระเบื้องง่ายก็ไม่รู้นะแต่การยิงกระเบื้องเนี่ยก็คือยิงที่ลอนสูงของกระเบื้องลอนคู่นะอันนี้ถูกแล้วนะแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะมีเหมือนแคปเป็นแคปยางที่มันเป็นยางๆที่ติดไว้ที่หัวนะพออัดลงไปที่กระเบื้องแล้วยางนี่มันก็จะอัดลงที่กระเบื้องแล้วมันก็จะน้ำก็ไม่เข้านะครับแต่ทำไมเนี่ยนะเป็นคราบน้ำเต็มไปหมดเลยนะฮะเห็นไหมเป็นคราบน้ำนะครับนี่เป็นหยดน้ำตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นหยดน้ำเต็มไปหมดเลย มันมาจากไหนตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นหยดน้ำนะหยดน้ำเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยเป็นรอยหยดน้ำเต็มหมดเลยแล้วมันก็จะมาอยู่ที่ลอนต่ำหมดเลยนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็ลอนต่ำเห็นไหมมันจะมาหยดที่ลอนต่ำเนี่ยลอนต่ำหมดเลยตรงลอนต่ำเนี่ยมีเป็นดวงดวงของน้ำหยดนะมันรั่วแล้วมันรั่วทุกแผ่นจริงๆเห็นไหมเนี่ยนี่ก็มีรอยหยดน้ำนะครับเนี่ยรอยหยดน้ำเต็มไปหมดเลยตรงนี้นี่เห็นไหมเป็นดวงเลยนี่คือคราบน้ำนะเนี่ยคราบน้ำนะครับคราบน้ำบ้านผมก็รั่วบ้านพี่เอ็กก็รั่วเหรอทำไงล่ะบ้านพี่เอ็กอ่ะบอกน้องหน่อยบ้านพี่เอ็กกับบ้านพี่เอ็กซุดอ่ะดูตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมเป็นดวงเลยไหมอันนี้ใหญ่เลยอันนี้หนักเลยนะขึ้นเป็นอันนี้น่าจะหาอะไรไปอุดแล้วล่ะตรงนี้ที่เห็นเมื่อกี้นะครับเนี่ยทุกแผ่นทุกแผ่นจริงๆบ้านพี่เอ็กยังไม่ได้แก้เลย <laughs> บ้านพี่เอ็กเดี๋ยวบ้านพี่เอ็กยังไม่แก้เดี๋ยวตู้กับข้าวหลักล้านของบ้านพี่เอ็กเนี่ยจะทะลุเอานะ มาดูการมุงหลังคาอันนี้พอดีผมไปหารูปมาจากใน pantip กระทู้หนึ่งนะคือเขาซูมเข้าไปชัดๆก็เลยเฮ้ยนี่แหละแบบนี้แหละเนี่ยเห็นปะกระเบื้องลอนคู่อ่ะตอนมันมุงอ่ะมันไม่ได้แนบนะครับเห็นไหมมันมีรูระหว่างแผ่นตรงนี้ก็เป็นรูเห็นไหมเพราะความหนาความที่มันก็มีโก่งๆบิดๆบ้างนะครับแล้วพอมันทับลงไปเนี่ยแปเราบางทีเนี่ยมันก็วางไม่ได้ระดับเสมอกันที่จะวางให้กระเบื้องมันแนบจนแบบชิดเป็นกระดาษอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ไงไอ้พวกนี้แหละร่องอย่างเงี้ยนะครับน้ำมันสามารถที่จะย้อนเข้าไปได้อ้าวแล้วทำไมมันหลังอื่นเขามุงกันแล้วมันไม่ย้อนล่ะมันก็เป็นคำถามนะอันนี้คือด้านสูงแล้วน้ำไหลมาทางนี้ถูกไหมอันนี้ด้านสูงอันนี้ต่ำไหมครับเนี่ยน้ำมันสามารถย้อนเข้าไปตรงนี้ได้แล้วแก้ยังไงล่ะการตัดอย่างนี้คือตัดที่มุมกระเบื้องนะเวลาคู่มือในการติดตั้งเขาเนี่ยแผ่นขอบแผ่นเนี่ยไม่ซ้ายก็ขวาเนี่ยต้องตัดที่หนึ่งถ้าตัดซ้ายก็ซ้ายมาให้หมดนะมันต้องบากเพื่อให้เวลามันลอนตรงเนี้ยมันซ้อนกันเนี่ยตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นซ้อน3แผ่นงั้นมันควรจะต้องซ้อนแค่2แผ่นคือแผ่น1กับแผ่น2นี้ถ้าแผ่นนี้ไม่ตัดเนี่ยมันจะกลายเป็นซ้อน3แผ่นแล้วหลังคามันจะยิ่งเหินขึ้นไปใหญ่มันจะเหินที่มุมหมดเลยงั้นต้องตัดแผ่นหนึ่งนะครับอันนี้สูงนะด้านนี้สูงนะครับแล้วก็ไหลลงมาทางนี้เห็นไหมเนี่ยดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีแบบ ดำๆอ่ะไอ้ตรงนี้คือแคปยางที่สกรูนะครับเวลาอัดเข้าไปกับกระเบื้องอ่ะแคปยางตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับอุดน้ำไม่ให้เข้าไปตามร่องของรูน็อตน่ะแล้วการยิงที่ลอนสูงเนี่ยมันก็น้ำหยดลงมามันก็จะมีแคปมีทั้งแคปเหล็กมีทั้งแคปยางการอยู่2ชั้นแล้วไอการที่มันจะไหลลงไปข้างล่างเนี่ยมันก็ยากแล้วเพราะว่ามันอยู่สูงด้วยพอมันตกมาปุ๊บมันก็ไหลออกข้างๆไปหมดแล้วถ้าไปยิงลอนต่ำเนี่ยมีโอกาสน้ำขังตามลอนต่ำไปได้สูงแล้วมันไหลมาตามลอนต่ำอีกต่างหากทีนี้มันก็จะโอกาสที่น้ำจะเข้ามันก็เป็นไปได้นะงั้นตรงนี้นะครับเห็นไหมมีร่องมีร่องมีร่องอยู่นะไอการที่น้ำมันย้อนเข้าไปแบบนี้นะครับผมไปดูแล้วมีอย่างเดียวเฉลยเลยแล้วผมก็ไปดูข้างนอกด้วยนะเพราะว่าไปมุงองศาผิดอย่างเดียวเลยมุงองศาผิดองศาของเบื้องลอนคู่อ่ะมันต้องไม่ต่ำกว่า15องศาอย่างเดียวเลยแต่อยากจะได้ที่จะไม่รู้ยังไงว่าทำไมถึงมุงองศาต่ำๆแบบนี้นะพอไปดูแล้วมันก็มันก็อาจจะไม่อยากให้หน้าบ้านต่ำถ้ามันเกิดว่ามุงที่ปลายติดตัวอาคารมันตรงเนี้ยวาดให้ดูนะครับนี่ตัวอาคารใช่ไหมเผอิญมันอาจจะมีระเบียงหน้าบ้านอยู่ตรงนี้นะพอตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยประมาณ3เมตรนะครับแต่อยากที่จะมุงกระเบื้องให้มันไม่รู้ยังไงละอย่างเงี้ยมันยื่นออกมาพอมันยื่นออกมาปุ๊บถ้าเราใช้มันต้องมีพื้นที่ตรงนี้อีกนิดนึงเอาตีสักเท่าไหร่4เมตรแล้วกันนะสมมุติว่ามัน4เมตรสมมุติว่า4เมตรนะครับเราดูก่อนถ้าเอาเตี้ยๆนะมันก็อยู่อย่างนี้หน้าบ้านมันก็ได้สูงเห็นไหมตรงเนี้ยนะระยะ h เนี่ยมันก็ได้สูงถ้ามุงต่ำๆมุงองศาน้อยๆมุงองศาน้อยๆเท่าไหร่สมมุติเอา5องศานะครับผมเขียนนิดนึงนะ4ใช่ไหมถ้าอยากได้5องศาใช่ไหมตรงนี้มันก็จะความสูงของตรงนี้เรียกอะไรดีเอา s ตัวเล็กแล้วกันนะผมเขียนตรงนี้นะเทียบความสูงให้ดูนะครับอุ้ยถ้ามุง5องศานะระยะความสูงเนี่ยมันจะอยู่ที่ 0.35 งั้นระยะ h มันจะเหลือแค่ถ้าตรงนี้4เมตรก็3เมตร3ลบจุด35นะครับมันจะเหลือ 2.65 เมตรนะถ้าเราต้องมุงที่15องศานะระยะ h มันจะเหลือเท่าไหร่ระยะ h มันจะปาไป1เมตรเลยนะครับนะพอความสูงมัน3หน้าบ้านมัน3เมตรลบ 1.1 1.07 มันจะเหลือแค่ไม่ถึง2เมตรเห็นไหมมันก็เลยมีเหตุผลว่าทำไมถึงไปเลือกมุงองศาต่ำๆนะแล้วพอบอกว่าเฮ้ยถ้ามุงเมทัลชีทมันจะเสียงดังก็เลยไปเลือกเอากระเบื้องลอนคู่เอาตามงบที่มีถ้าเป็นเมทัลชีทไม่ให้เสียงดังทำไงล่ะก็ต้องใส่ insulation หรือว่าใส่เป็นโฟมเป็น PU โฟมหนาๆหน่อยนิ้ว2นิ้วก็ว่าไปนะครับงั้นราคาของวัสดุมุงเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นมันแพงกว่าเบื้องลอนคู่หลายเท่าอยู่แล้วนะงั้นมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาไปเลือกใช้เป็นกระเบื้องลอนคู่แบบนี้นะครับแล้วผลแล้วปัญหามันก็จะตามมาทุกฝนที่ตกน้ำมันก็จะหยดข้างล่างมีอะไรค้าขายไหมมีอ๋อมันบังนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขยับนิดนึง โทษที เอาใหม่ถ้ามุง5องศานะตรงนี้นะองศาอยู่ตรงนี้นะครับสรุปอีกนิดนึงสรุปใหม่ขอโทษทีมันขึ้นไปข้างบนถ้าเลือก5องศาไอระยะ h ตัวเล็กเนี่ยมันจะอยู่ที่ 35 เซนหรือ 0.35 อันนั้นงั้นหน้าบ้านเนี่ยจากเดิมทีที่มัน3เมตรเนี่ยนะครับพอมันโดนกดลงมา35เซนหน้าบ้านตรงปลายชายคาเนี่ยมันก็จะเหลือ2เมตร65นะครับแต่พอใช้กระเบื้องลอนคู่แล้วมันต้องมุงมากกว่า15องศาถูกไหมพอมุงมากกว่า15องศาเนี่ยไอ้หน้าบ้านมันจะถูกกดต่ำมาไม่ถึง2เมตรแล้วเขาอาจจะเลยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาต้องเลือกมุงต่ำๆนะพอมุงต่ำๆปุ๊บวัสดุไม่ถูกอีกมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมันย้อนพอมันไหลไปนะน้ำพอฝนมันตกเนี่ยน้ำมันก็ไหลไปน้ำมันก็ไหลลงมาที่ปลายชายคาถูกไหมเมื่อไหร่ที่องศามันต่ำนะองศามันต่ำความลาดเอียงมันน้อยๆเนี่ยมันแบนๆน่ะพอฝนตกมีลมพัดสวนเข้าไปตรงนี้เข้าไปตามร่องเนี่ยนะครับน้ำมันสามารถที่จะเดินทางไปได้เพราะมันไม่ได้ชันไงพอมันไม่ได้ชันมันก็สามารถที่จะดูดเข้าไปได้น้ำเนี่ยถูกลมพัดสวนเข้าไปได้มันก็เลยทำให้น้ำไปหยดตามลอนกระเบื้องทุกลอนเพราะว่ามุงองศาที่ต่ำนะถ้าองศามันสูงหน่อย15องศาขึ้นไปเนี่ยฝนตกมาปุ๊บน้ำมันเริ่มจะไหลมาตามร่องเริ่มไหลมาแถวนี้แถวนี้นะลมพัดเข้าไปมันชันนี่มันปีนขึ้นไม่ได้อะพอมันปีนขึ้นไม่ได้มันก็ไม่สามารถที่จะแทรกเข้าผ่านลอนกระเบื้องไปได้จริงๆมันมีร่องอยู่ไหมมันก็มีร่องอยู่แหละแต่ว่ามันชันไงพอมันชันการที่มันจะสวนเข้าไปเนี่ยมันต้องใช้แรงมากใช้แรงลมที่มากและต่อเนื่องยิ่งถ้ามันชันมากๆเนี่ยลมมันก็ไม่สามารถที่จะพัดจนแบบผ่านร่องนี้ไปได้น้ำมันก็ไม่รั่วงั้นเลือกวัสดุกับความชันให้ถูกในการมุงหลังคามุงแบบเอาแบนๆก็ไปเลือกเมทัลชีทเถอะรีดมาเป็นลอนยาวๆเลยจากต้นทางไปถึงปลายทางเลยแล้วก็มาทับกันที่ตรงกลางแผ่นพอนะทับกันที่ระหว่างแผ่นที่มันต่อกันแนวยาวนะครับมันก็ทำได้นะเพราะลอนเมทัลชีทเนี่ยมันกว้างอยู่76พอมันทับลอนกันแล้วมันจะเหลือประมาณ60กว่าๆนะก็ไปคิดกันดูนะครับ